อันนี้คือ
อันนี้คือกล่องสุ่มอาหารทะเล เซอร์ไพรส์
สบายใครวะ
เซอร์ไพรส์ทุกคนในบ้านเราไง
อืมจ้ะอ่ะทำจากไหนเนี่ย
ก็อันนี้นะคะ ก็เห็นคนอื่นเขารีวิวกันเยอะใน Facebook ไงเป็นเพจของแพรเจริญทรัพย์สั่งมาที่บ้านเรา
อ่า แล้วเขารีวิวกันเขาได้อะไรกันบ้างอะน้อง
ก็ได้ปูได้กุ้งได้หอยได้อะไรอย่างเงี้ย แต่เราต้องมาลุ้นนะว่าของเราจะเขาจะให้อะไรเรามา
เหรอ อันนี้เขารีวิวจากลูกค้าจริงเปล่าที่ได้กุ้งได้หอยเนี่ย
ใช่ ใช่เขารีวิวจริงเลย แต่เขาก็จะมีแบบว่าหมวดนะว่าแบบใครอยากได้แบบประเภทไหนอะไรอย่างเงี้ยแต่อันเนี้ย
อ่ะแล้วน้องสั่งอะไรไปนะ
แบบคละคละกันมาเลย ไม่รู้เหมือนใช่
อ้าว ไม่ request อะไรพิเศษเลยเหรอ
ไม่มี request เลยใช่ด้วยด้วยงบที่เขาตั้งไว้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะให้เรามาสุ่มเอาเองว่าเราจะได้อะไรบ้าง
แล้วของเรางบเท่าไหร่เนี่ย
อันนี้ก็แค่ห้าร้อยบาท
ห้าร้อยบาทเหรอ
ใช่
น้องไม่เลือกว่าห้าร้อยบาทมึงจะได้อะไรมาวะเนี่ย
เฮ้ยมันต้องดีมันต้องดี แต่เขาส่งแต่เขาส่งไวอยู่นะสองวันถึงเลย
มีแต่หอยทำไงวะ
ใช่
นี่ไหวแล้วเหรอวะสองวันอาหารทะเล
ใช่สองวันถึงเลยอุ้ยเจ๊มันมีอะไรออกมาด้วย
อ๋อผมผม
ไม่ใช่หนวดกุ้ง
เฮ้ย
ใช่ปะใช่
เออว่ะ อ่ะ
เฮ้ยแสดงว่ารู้แล้วว่าข้างในต้องมีกุ้งแล้วอย่างหนึ่งเพราะว่ามีหนวดกุ้งโผล่มาแล้ว
เอ้ยกุ้งกุ้งกุ้ง แต่ถ้าเป็นก้างมานะมึงกินคนเดียวเลยเฟิร์สเอ้ยอ่ะไปเปิดเดี๋ยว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 
โอ้ตื่นเต้นตื่นเต้น
แล้วที่น้องสั่งมานี่น้องคาดหวัง ว่ามันจะเป็นอะไรมั้งเนี่ยอยากได้อะไร
น้องคาดหวังน้องชอบกินปู
เออ
น้องหวังว่าต้องมีปูมีกุ้ง
เออ
แล้วก็มีปลา
เออกุ้งมีแน่นอนเมื่อกี้เห็นหนวดกุ้งแล้ว
ใช่ ก็เดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นอะไรนะจ๊ะ
ดูซิว่าห้าร้อยของเฟิร์สเนี่ยจะได้แม่ปูเนี่ย
เติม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  อุ้ยเจ๊ อุ้ย
อุ้ยน้ำแข็งเต็มเลย
ไม่ไม่ใช่
เฮ้ยก็โออยู่นะเนี่ย
อุ้ย ไม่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 อุ้ยเจ๊
เฮ้ยหูยคุ้มมะเนี่ย
เหมือนคุณแบบ
ห้าร้อยอะห้าร้อยเนี่ยคุ้มแล้วเราเนี่ยน้ำแข็งอะคุ้มละ
เห็นไหมเนี่ย
เฮ้ยโอเคเฮ้ย
เป็นไงหนูบอกแล้วสิ
หูยนี่
เนี่ย
เฮ้ยน้องโอเคเหรอวะ
โอเค
เฮ้ยโอเคนะกินได้อยู่กินโอเค
มันเป็นอาหารทะเลก็อย่างนี้แหละอย่างนี้แหละ
ว่าปูเองได้สนใจปูเองนะเดี๋ยวเอา
เฮ้ยปูหลายตัวอยู่เด้อเห็นไหม
โอ้ยน้อง ห้าร้อยคุ้ม
คุ้มคุ้มมาก
เออของมันต้องไอ้นี่ว่ะน้องต้องล้างอย่างแรงเฮ้ย
ตัวนี้สิ เนี่ยตัวเนี้ยก็คือคุ้มแล้วนะบอกเลย
เฮ้ยกลิ่นยังโอเคอยู่เลยนะเนี่ย
ใช่ไม่ได้เละเลยนะเนี่ยดูดิ
แต่ว่าคือเหมือนเขาแบบไม่ทำความสะอาดอะไรเลยไง
ดีมาก ก็คือจับมาได้ปุ๊บก็คือใส่ลังให้เราแล้ว
เอออันนี้หอยหอยหอยอันเดี๋ยวเราจะแยกไว้ว่าสรุปว่าเราได้อะไรบ้าง นี่ปู โห
เป็นเพจใน Facebook ที่เขาสั่งกันเยอะมากเลยนะ
เออว่าเราได้อะไรอีก
ใช่เขาเปิดเป็นรอบๆด้วยนะเพราะว่าแบบบางทีแบบบางคนไปสั่งต่างหากไม่ได้นะ
เออ
ใช่มันต้องเปิดมาเป็นรอบๆใช
อ่ะมันก็ต้องรับตามของไง
่
เฮ้ยโอ้
เห็นไหมอันนี้คือแบบสม ดังที่รอคอย
เฮ้ย
ใช
ปลาอะไรอ่ะกระพงเหรอ
่ ปลากระพงใช่
สรุปอันนี้คือทั้งหมดที่เราได้มาจากกล่องสุ่มอาหารทะเลที่น้องเฟิร์สจีจี้ของเราไปหาสรรหามา
ใช่ ใช่
ก็โอเคเลยอะ ของมันสดเนาะ
ใช่
ได้ปูมาสี่ตัว กุ้ง
นี่
หอยเชลล์ปลาหมึกปลา
หอย แล้วก็ปลากระพง
แล้วก็ใครที่ดูคลิปนี้นะคะ สนใจก็ไปลองเลือกได้นะ กล่องสุ่มอาหารทะเลเราแบบเราสนุกดี ของคุ้มโอเค ไม่เสียเงินเปล่า ได้ของกินด้วยได้ ช่วงนี้โควิดด้วยออกไปกินข้าวนอกบ้านไม่ได้
ใช่เจ
ใครที่กินอาหารทะเลก็สั่งมาก็ได้นะทำกิจกรรมกันในครอบครัวอะไรอย่างนี้
ต้อง ใช่แล้ว เยอะอยู่เนาะใช่
ใช่ ฝากช่องให้เจ๊หน่อยสิ
ได้ค่ะยังไงก็ฝากไว้นะคะกับนะคะช่องเก๋ๆค่ะอันนี้นะคะก็สามารถนะคะกดติดตามได้เนาะไม่ว่าจะไปเที่ยวที่ไหนหรือว่ารีวิวเมนูอะไรอย่างนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด subscribe ได้นะคะ
บ๊ายบาย เฮ้
ต่อไปก็คงจะต้องอะไรอะทำอาหารแล้วแหละ ใครทำใครล่ะ
ใครอ่ะ อ่ะ แม่แม่